ก็มาต่อกันที่เฟสที่สองนะครับ เฟสที่สองเนี่ยเราจะทำตามลำดับ เอ่อ turn order นะครับ ซึ่ง ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ก็จะทำการ assign ตัวนะครับ ก็คือการเอาตัว Tribesman เนี่ยเอาไปไว้บนการ์ดต่างๆนะครับ พวกการ์ด biome หรือว่าบน play card นะครับ หรือว่าบน Dowser card นะครับ ซึ่ง อพอถึงตาผมใช่ไหมครับ ตาคนหนึ่งเนี่ยเขาก็วาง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 จนพอใจเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวางหมดนะครับ อาจจะเหลือตัววางไว้นะครับ แบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วางไป พอวางจนพอใจแล้วเนี่ย ก็ให้คนถัดไปวางนะครับ วางจนพอใจก็ พอ พอครบทุกคนแล้วเนี่ย ก็จะจบเฟสนี้นะครับ เฟสนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่อันแรกก่อนนะครับ Hunting Biome นะครับ ก็คือการเอาตัวของเราเนี่ย เอาตัว Tribesman เนี่ย เอาไปวางไว้บนการ์ด biome นะครับ ซึ่งจะมี North กับ South นะครับ ซึ่งการ์ด biome พวกนี้เนี่ย บางทีอ่ะมันจะมี requirement นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมหาก่อน การ์ด อืม เอาไปไหนดีนะ ใบนี้ก็ได้ อ่ะ ตรงเนี้ยเนี่ย มันจะมี เอ่อ เหมือนเป็น pre condition นะครับ ก็คือเราอ่ะต้องมี vocab อ่ะสีดำสองอันนะครับ อยู่ใน vocabulary ของเรานะครับ เราถึงจะสามารถเอาตัวของเราเนี่ยมาลงในในการ์ดใบนี้ได้นะครับ เราดูเราดูแค่ตอนจะเอามาวางนะครับ ว่าเอามาวางได้ไหมนะครับ ในส่วนของเครื่องหมายนี้ ก็ง่ายๆเลยครับ เราวางกี่ตัวก็ได้นะครับบนการ์ดใบนี้เนี่ย อันนี้ก็ธรรมดานะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็น Elder แล้วก็การโปรโมชั่นนะครับ ให้เป็น Elder เหมือนเลื่อนขั้น อะไรประมาณนั้นครับ โปรโมท ก็คือเราจะทำการเอาตัว unassignment Tribesman เนี่ย ไปวางไว้บน Elder นะครับ ก็คือเป็นการเอาตัวของเราเนี่ยไปวางไว้ ตามช่องต่างๆตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็มีสองด้านครับ ในหนึ่งช่องนะครับ จะมี Elder ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ในแต่ละช่องเนี่ย แต่ละช่องเนี่ย จะมี Elder ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ เวลา เอ่อเราจะทำการโปรโมชั่นนะครับ เราก็ต้องจ่าย cost นะครับ cost ของเราก็คือ เวลาเราตัวไปวางเนี่ย เราต้อง มีตัว เหมือนเป็นคำศัพท์นะครับ ไป ให้เขาเรียนรู้ครับ เหมือนแบบเขาต้องเรียนก่อนนะครับ ถึงจะแบบได้รับทักษะอะไรพวกนี้มานะครับ มันก็จะไปอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งช่องนี้เนี่ย ก็คือเราอาจจะใช้ตัว ดิสนะครับ สีส้ม สีขาว หรือว่าสีดำก็ได้นะ พวกช่องพวกนี้เนี่ย ในการเอามาให้เขาเรียนรู้นะครับ ซึ่งในหน้าที่ สิบหก นะครับ ก็จะมีเหมือนสรุปไว้นะครับว่าไอ Elder แต่ละตัวเนี่ย แต่ละ rank เนี่ย มันจะไปมีผลในแต่ละ phase ยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ ลองอ่านกันดูแล้วกันเพราะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะ พูดในส่วนของความสามารถ Elder ที่ส่งผลใน phase ที่ หนึ่ง กับ phase ที่ สอง ก่อนนะครับ ก็คือตัว Warrior ใช่ไหมครับ ใน phase ที่ หนึ่ง เนี่ย เวลาเราเปิดการ์ดอีเวนต์อ่ะ มันจะมี Turn Order ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน เอ่อ เป็น Turn Order ที่เป็น First Player เป็นคนเล่นคนแรกอ่ะ เราสามารถเอ่อให้คนอื่นเนี่ยไปเป็นคนเล่นคนแรกแทนเราได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ที่อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าแทนที่ เราจะ ปัดปัดขึ้นนะครับ แต่เราอันนี้เราจะปัดลงแทนนะครับ แล้วก็มันจะทำงานใน phase ที่สองนะครับ ก็คือ ตัว cost เนี่ยในการ promotion Elder เนี่ยฟรีนะครับ ซึ่งการ promote Elder เนี่ย มันจะต่างกันนะครับสำหรับด้าน Vocal กับด้าน Tribal นะครับ ถ้าเป็นด้านนี้เนี่ยก็คือเราเอาตัวของเราเนี่ย เอาไปวางพร้อมกับตัว disk นะครับจาก vocabulary เลยครับ ถ้าเกิดเราแบบ ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด เราไม่ได้มีไอตัว ตัว rank หกครับที่อยู่ในสภาพ mature นะครับ ไม่งั้นไม่งั้นเราก็จะแบบไม่ต้องจ่ายคอร์สนะครับ อันนี้เนี่ยคือเป็นการจ่ายคอร์สโดยการเอา ไอตัวคำศัพท์เนี่ยมาวางให้เขาเรียนรู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ต้องจ่ายคอร์สครับ ตัวนี้เนี่ยมัน mature แล้วใช่ไหมครับ เวลาเราจะทำการโปรโมทเนี่ยเราแค่เอาตัวไปวางนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ ก็ถ้าเป็นด้าน vocal นะครับ จะแตกต่างจาก ปกตินะครับ คือสมองของเราเนี่ย อ่าไม่ใช่สมองของไอตัวสปีชีส์แล้วเนี่ย มันจะมีอยู่สามโดเมนนะครับ ก็คือ technical domain นะครับ ส่วนสีดำนะครับ ตัว social domain ครับ ซึ่งเป็นส่วนสีส้มนะครับ แล้วก็ส่วน natural domain นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสีขาวนะครับ แต่ส่วนเนี่ยมันก็จะมี เหมือนเป็นวงกลมใช่ไหมครับ เป็นวงกลมที่แบบมันเหลื่อมๆกันอยู่ระหว่างสองโดเมนนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเอ่อ portal นะครับ portal แต่ละ portal มันก็มีชื่อนะครับ อันนี้จะชื่อว่า Venus นะครับ แล้วก็ อะไรนะ ชา ชาแมนนะครับ แล้วก็ ไบสันนะครับ ไบสัน นะครับ ซึ่งอย่างตัว เวนัสตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะเก็บสีส้มนะครับกับสีดำนะครับ ได้อย่างละหนึ่งนะครับ ในช่องนี้ ส่วนตรง Shaman นะครับ ก็คือเก็บสีส้มกับสีขาวนะครับ ได้อย่างละหนึ่งนะครับ เก็บ ส่วนตรงไบสันเนี่ย ก็คือจะเก็บสีขาวกับสีดำนะครับ ได้อย่างละหนึ่งนะครับ โดยที่สมมุตินะครับ ผมต้องการจะโปรโมท Elder ไปในช่อง Warrior ใช่ไหมครับ ผมเนี่ย จำเป็นต้องมีนะครับ สามสีนะครับ สามสีก็คือ ดำขาวส้มนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่า Warrior เนี่ยมันอยู่ในโดเมนไหนนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นสีส้มใช่ไหมแปลว่าอยู่ที่ Social Domain ครับ อย่าง Kidnapper นะครับ อันนี้อยู่ที่ตัว Technical Domain นะครับ สีดำนะครับ ตัว Trapper นะครับ จะอยู่ใน Nature Domain นะครับ ซึ่งเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเอ่อ Elder ในช่อง Warrior ใช่ไหมครับ ผมจำเป็นต้องมี ทั้งสามสีนี้เนี่ยครับ อยู่ในพื้นที่ของ Social Domain นะครับ อย่างเวนัสนะครับ ก็คือมันจะเก็บสีดำกับสีส้มได้ใช่ไหมครับสมมุติมันเก็บสีดำอยู่หนึ่งละ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ตรง Shaman ครับ มันจะเก็บสีส้มกับสีขาวได้อย่างละหนึ่งใช่ไหมครับ ก็สมมุติมีสีส้มสีขาวอย่างละหนึ่งแบบนี้ พอผมจะทำการโปรโมทช่อง Warrior แล้วเนี่ย เราก็จะดูครับว่ามีสีดำ สีส้ม สีขาวไหมนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมีครบแล้วเนี่ย ก็คือเนี่ยสีขาว สีส้ม สีดำครับ อยู่ในพื้นที่ที่เป็น Social Domain นะครับ เราก็สามารถวางได้นะครับ แล้วก็ให้เราดึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นด้าน Tribal เนี่ย เราจะดึงมาจาก Vocabulary เลยนะครับ แต่เนี้ยเนี่ยคือเราเหมือนดึงมาจากสมองครับ ดึงมาแล้วก็วางไว้แบบนี้ครับ เวลาดูนะครับว่าดึงมาจาก อันไหนเนี่ย เราก็ดูสีสีสีในช่องนั้นนะครับ อย่าง Warrior เนี่ยเป็นสีส้มนะครับ ถัดมาครับจะเป็น Courtship นะครับ ก็คือ player แต่ละคนเนี่ยสามารถ assign ตัวนะครับ ตัวที่ unassign เนี่ยยังไม่ได้ assign ไปไหนเนี่ยนะครับ Type Man นะครับ เอาไปเป็น suitor นะครับ suitor ได้นะครับ suitor ซึ่ง ก็คือจำกัดนะครับ สีของเรานะครับหนึ่งตัวครับต่อหนึ่งการ์ด Daughter นะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนเราจะไปแบบ ไปเกี้ยวพาราสีอะไรประมาณนั้นครับ ก็คือแบบพยายามไปแบบไปจีบเขาอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ส่ง ตัว Type Man ของเราไปไปวางไว้บนการ์ด Daughter นะครับ โดยที่ เราสามารถวางได้หมดทุกใบเลยนะครับ ไม่ว่าของเราของเพื่อนนะครับ จะ mature หรือว่า immature นะครับ หรือว่า มันจะแต่งงานหรือยังนะครับ หรือยังไม่แต่งงานอะไรเงี้ย เกมนี้เนี่ยคือมันจะเหมือนคล้ายๆแบบ ส่งคนของเราเนี่ยไปแบบ ไปแต่งงานกับคนอีก ไปแต่งงานกับ Doucher นะครับ แต่งงานกับผู้หญิงเผ่าอื่น หรืออาจจะเผ่าตัวเองอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้ได้รับ benefit เพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ แม้ว่าเราจะ ไป วางไปวางตัวเนี่ย suitor เนี่ย ได้บนการ์ดที่การ์ด Doucher นะครับ ที่ยังไม่ immature ก็จริงนะครับ แต่ว่านะครับ การทำ court courtship เนี่ย มันจะ fail นะครับ ถ้าเกิดว่า ตัว Doucher เองเนี่ย มันยัง immature อยู่นะครับ คือเราวางได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะ fail ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันยัง immature อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องชัวร์นะครับว่าพอเราเอาตัวไปวางแล้วเนี่ยนะครับ ต้องทำให้มัน mature นะครับ ตัว Doucher เนี่ยมันต้อง mature ซึ่ง benefit ที่เราจะได้จาก suitor นะครับ ก็คือ มันมันเนี่ย มันอาจจะกลายเป็น immature husband ได้ครับ ก็คือเหมือนเราแบบ ไปแย่งไปแย่งเมียชาวบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ คือแบบ มี ตัวแบบมีสามีอยู่แล้วเนี่ย คืออันเนี้ยให้มองเหมือนเป็นแบบเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วแบบมีสามีอยู่ละ แล้วเกิดแบบเราอะ อยากมาตบตีแย่งกับเขาใช่ไหมครับ เราก็จะแบบมีการ ทอยเต๋าเพื่อโจมตีใส่กันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราฆ่าสามีเขาได้ เราก็จะกลายเป็นสามีแทนนะครับ ซึ่งทำให้เรากลายเป็น husband นะครับ แต่ว่าจะอยู่ในสถานะ immature นะครับ โดยที่ ถ้าเกิดเขา mature แล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้ตัวภรรยาของเขาเนี่ย ก็คือการ์ดใบนี้เนี่ย กลายเป็น non dependent แล้วนะครับ จะไม่นับเป็น dependent ก็ การดูว่า dependent เนี่ยก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ซึ่ง husband เนี่ย เราจะไม่นับเป็น dependent นะครับ ก็ลองลองอ่านเพิ่มเติมได้ครับ อาจจะไม่พูดละเอียดมาก ก็หัวข้อถัดไปนะครับ permanent assignment ครับ ก็คือการวางตัว unassigned type man เนี่ย ไปบน play card หรือว่า การ์ด Doucher นะครับ เราเรียกว่า permanent assignment ครับ ก็คือจะเป็น เราจะไม่นับไอตัว type man พวกนี้เนี่ย เป็น unassigned type man แล้วนะครับ เวลาเราเอาไปวางแล้วเนี่ย มันจะไม่กลับมานะครับใน phase ที่สี่นะครับ ไม่กลับมาเป็น unassigned type man ใน phase ที่ สี่ แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวที่เราส่งไปล่าสัตว์อะไรเงี้ย ครับ ใน phase ที่ สี่ เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะกลับมานะครับ กลายเป็น unassigned type man ตรงนี้ก็มีอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็น sexuality ที่เป็นแบบ harem เนี่ย ใน phase ที่ สอง นะครับ สามารถ สามารถ shift ก็คือเหมือนเคลื่อนย้ายครับ husband ในพื้นที่เล่นของเราเนี่ยนะครับ เหมือนย้ายย้ายไปย้ายมาบนการ์ด Daughter ของเราได้นะครับ ที่ที่ยังไม่แต่งงานนะครับ สามารถย้ายบนย้ายไปย้ายมาได้ ซึ่งจะเป็นเหมือนการเพิ่มความท้าทาย ให้กับตัว suitor นะครับ สมมุติเนี่ยการ์ด Daughter ของเราใช่ไหมครับ การ์ด Daughter ของเราเนี่ยมันยังไม่มี husband แล้วคนอื่นน่ะส่ง suitor มานะครับ เราเนี่ยมี การ์ด Daughter อีกใบหนึ่งซึ่งมี husband อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็น เอ่อ sexuality แบบ harem เนี่ย เราก็สามารถย้าย husband บนการ์ดอีกใบเนี่ยมาวางไว้บนการ์ดใบนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นเหมือนเป็น husband นะครับ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้น phase นี้นะครับ โดยที่ ไม่มีตัว type men ที่ unassign อยู่เลยเนี่ยนะครับ ในการเอาไปวางนู่นวางนี่นะครับ คุณสามารถครับ reassign นะครับหนึ่งหรือสอง elder หรือ husband นะครับ ก็คือเหมือนดึงกลับมาได้นะครับหนึ่งหรือสองตัวนะครับ จาก elder หรือจาก ที่เป็น husband แล้วเนี่ย สามารถดึงกลับมาได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัว type men ทั้งหมดเนี่ยตายนะครับ จากแบบอะไรก็ตามเนี่ย จะเกิด Lazarus Species นะครับ Lazarus Species Lazarus Lazarus Species ก็คือ ถ้าเกิด type men ของเราเนี่ยตายหมดเลยนะครับ เราไม่สามารถล่านะครับ หรือว่ารับ Wanderluster มาได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังคงสามารถบิด บิดแบบ พวกบิดการ์ด Daughter อะไรเงี้ยครับ แล้วก็สามารถเข้า victory ได้นะครับ ได้อยู่นะครับ โอเค ถัดมาครับเป็นอัลฟานะครับ อัลฟาเนี่ยก็จริงๆอ่ะอัลฟามันไม่ต่างจากตัวธรรมดามากนะครับ แต่ว่ามันจะมี Special Power นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Elder อยู่นะครับ โดยที่ เราเริ่มต้นมาเนี่ยอัลฟาเนี่ยมันจะอยู่ใน Dead Pile นะครับ โดยที่ถ้าเกิดเรามี Elder rank สาม สี่ หรือ ห้า อยู่อะเราสามารถ ดึงอัลฟาขึ้นมาได้ครับจาก Alpha Hunter Swap นะครับ ที่อันนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ก็ ดูความสามารถ ไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายตอนอยู่ใน phase ที่เป็นการล่าน่าจะดีกว่านะครับ ก็ ส่วนของ Victory Point นะครับ ถ้าเกิดว่า มี Special Armor ตัว Alpha ของเราเนี่ยจะได้จะนับเป็น Victory Point นะครับ ตอนจบเกมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันปลดล็อก Special Power ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในการที่จะได้รับนะครับ ตัว Alpha Victory Point เนี่ย จะต้อง เป็น Must be an alpha not an elder ไอตัว alpha เนี่ยจะต้องไม่เป็น elder หรือ husband นะครับ ถึงจะนับเป็น victory point ได้นะครับในส่วนนี้ ก็เฟสที่ สอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนการล่านะครับ น่าจะเข้าใจไปทีละอย่างจะดีกว่านะครับ ว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพูดในเฟสที่ สาม นะครับ